เฝอที่ลาวครั้งแรก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านข้าวเปียกอลิสากาตูบีพามากินข้าวเปียกครั้งแรก
ใช่แล้วจ้ะ
อร่อยมากร้านนี้อร่อยมาก อร่อยที่สุด
ร้านประจำเลย
ร้านประจำ
ร้านประจำของตูบีกับอลิสา
เป็น เป็นห้างประจำอาริสากับตูบีเลยเลยว่าอยากพาไมค์กับปีเตอร์มาลองกินเนาะแนวแซ่บๆเดินมาทำมาลุ้นมึงเลยว่าจะแซ่บบอหรือถึกใจบอกินได้บอ
ใช่ ใช่ ใช่ทำไมมันใหญ่จัง ตูบีอลิสามันใหญ่มากเลย อันนี้คือกินคนเดียวเหรอ
ใช่ ใช่ คนเดียว
เฝอที่ลาวครั้งแรก อลิสากับตูบีมาเมื่อกี้เราสั่งเป็นเป็นข้าวเปียกเนาะ แต่เปลี่ยนค่ะทุกคน
แต่ได้เบอร์
เปลี่ยนเป็นเฝอ
น้ำซุปด้วยน้ำซุปด้วยน้ำซุป
อร่อย ชื่นใจเนาะหน้าเมาแล้วมากินเนาะ
ใช่
มีแฮงมีแฮง
มีแฮงแซ่บหลายเนาะแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มันเยอะมากจะกินหมดยังไงอะ
กินไม่หมดแน่
กินหมดไหมเอาค่ะ
โอเค
อร่อยมากเลย
กินก่อนกินก่อนกินกัน
พี่เตอร์หนูกินหมดแล้ว อร่อยมาก
เออ
เออ
นี่เต็ม
ก็ดู
หมดแล้วเนี่ย
ก็ดูตัวเองสิผอมยิ่งกว่าอะไรอ่ะ
อร่อย ถูกปากไหม
กินไม่รู้อ้วนอ่ะ เพราะกินอย่างงี้ไงเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิวก็คือกินนิดเดียวอ่ะ
ถูกปาก มันเยอะมันเรากินได้เยอะอ่ะ
เออ
ดูเตอร์สิมันแดกไปสองชาม
ใช่ไหม เรากินไม่หมดนะแต่เรากินหมด